มียี่สิบห้านาทีให้ได้ลุ้นได้ชมกันครับ เออ อ่ะครับขึ้นมาครับตรงนี้
อืม
ธัญกรแหมไปไม่ได้ครับย้อนขึ้นกลับมาให้กับอติวิทย์ออกซ้ายครับ
ครับ
แล้ว ค่อยๆ ขึ้นมาเปลี่ยนแกนมามงชงกลับมาตรงนี้ด้านขวาแล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษนี่ก็จิ้มโดนบอลครับ
ฮะ
ไม่ฟาวครับ
โอ้ฮะ นี่ครับ ชมภาพช้าจังหวะนี้ครับ
นี่
พยายามเบียดก็จะไปแซะครับ แล้วไปโดนบอลครับเป็น
แน่นอนครับ
ครับ
ผู้ตัดสินบอกบอลครับบอลนะอ่าเอาครับเปิดบอลสูงสูงมาจังหวะนี้ยังเก็บบอลได้อยู่ครับปทุมคงคาแล้วเบิร์นจังหวะเดียวมาข้างหน้าแล้วพักบอลพยายามจะพลิกไปเล่นต่อจังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่า
บอล ครับ อืม
ฟาวครับแหมมือเนี่ยไปเหนี่ยวไว้ฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวภาพช้าครับ อ่านนะฮะไอ้ต้นฮะ
เขาบอกว่าคุณอาทิตย์เขาบอกว่ารักช่องเจ็ดสุดๆไม่เสียแรงที่ดูตั้งแต่เด็ก
อยากจะบวชให้ช่างภาพ เลยครับ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยฮะ <laughs> เออ
นี่ครับนี่เป็นทางด้านของ กรวิทย์ธนูสินครับ
ครับ
โค้ชของประทุมคงคาครับนี่ก็เป็น
อืม
โค้ชถาพลครับวันไทยยุทธครับ อ่า
แอดโอ๊ตคือมาตัดครับ ก็ทำใจไว้นิดนึงครับ
ซึ่งซึ่งผลงานสถิติของ
แอดโอ๊ตคือ
ทุกครั้งที่ตัดคือผลเสมอน่าจะเยอะครับสุดท้ายต้องไปดวลจุดโทษ
คุณเชื่อไหมนำ สี่หนึ่ง แอดโอ๊ตคือมาตัด สี่สี่ อ่ะ ไม่เกินจริงคู่แรกเมื่อเช้าอ่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เหลือเหลือจะเชื่อครับ เอาครับลูกฟรีคิกลูกนี้ของปทุมคงคาครับ
โอ้
ลองยิงลูกนี้นะเรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โดโตซักาวินิงีรวยสริกโดยักทงนาทากัจโจสรูดูดามียาดามียาสูโท
เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับวันปีติสายเชื้อครับลูกฟรีคิกลูกนี้ครับพา น้ำเงินฟ้าปทุมคงคาขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ปีนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ย มันเดือดดาลจนโอ้มันพลิกอะไรขนาดนี้ครับ ดูต่อครับ ดูต่อคุณผู้ชม
เอาครับเกมยังไม่จบครับแล้วเปิดโอ้โหลองบอกว่ารูปเกมเปิดมากขึ้นครับ แหมภัทรบพิตรครับเปิดมาลูกนี้ไม่แม่นเท่าไหร่ครับแหม
ครับ
เอาละครับ
โว้
แน่นอนครับมีประตูขึ้นนำสนุกแน่นอนฮะ
มันจะต้องติดแฮชแท็กกันหรือเปล่าว่าไม่มีคู่ไหนที่ไม่มันครับบอลเจ็ดสีครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับต้องชมคนนี้ด้วยครับ ดำได้หรือดำเงาครับสาดขึ้นมาครับ
อะไรอีกแล้ว
โอ้ เนติพล
เอาละเปิดมาจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษนี่น้องมงสกัดทิ้งไปก่อนภัทรบพิตรแล้วเก็บบอลได้
ว้า ครับ อืม
ขึ้นมาทางด้านซ้ายเอาละครับ เกมเปิดแน่นอนครับ ขึ้นมาทางด้านขวาจังหวะนี้
ครับ
ให้กับภัทรวัฒน์ภัทรวัฒน์จ่ายมาตรงกลางแล้วบังอยู่น่าพลิกจังหวะยิงไม่ได้ครับเบิร์นมาด้านซ้าย แล้วจดจดจ้องจ้องอาจจะตวัดมาเข้าในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ปะทะกันอยู่แล้วล็อกยิงลูกนี้แล้วโอ้เดนิพล
โอ้โห เอ้า
สองแตกครับแต่ต้องเตะสกัดทิ้งออกไปก่อน
ครับ แล้วเป็นเกมของภัทรพิษครับไปเซตกันใหม่บังออกหลังไปครับโอ้โหมันครับ ตอนนี้ฮะ อุเดียจังหวะนี้ครับทางด้านของเดชพลครับ เคลียร์มาได้ครับโอ้โหมันกว่านี้ก็น้ำมันจาก พี ที ที Station เลยครับ
เอาแล้วครับแล้วเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับส่งหมายเลขเจ็ดลงสนามครับภัทรบพิตรครับจิรพงศ์ครับแล้วก็จะถอดหมายเลขสองครับธัญกรออกครับ
ครับ อืม
เอาครับมีการปรับเปลี่ยนแผนก่อนเลยครับภัทรบพิตรครับพอโดนดำหนึ่งลูกนี่ ต้องรีบเปลี่ยนครับแก้เกมด่วนครับ
ครับ
จ่ายมาตรงกลางสนามครับตรงนี้ภัทรบพิตรครับ ออกมาด้านขวามีเวลามีพื้นที่ล็อกสองลูกนี้ครับแม่สองแตกครับเนติพลต้องเตะสกัดทิ้งออกไปก่อน
อีกแล้วครับโอ้โห อือหือ
สองครั้งแล้วครับที่เนติพลสองแตกครับแต่ยัง
โว้
ยังมีผู้เล่นของปทุมคงคาครับเตะสกัดทิ้งไว้ได้อยู่ครับนี่ครับแม่จังหวะเปิดพื้นที่อย่างนี้ไม่เป็นผลดีครับ
นี่ฮะ มัน รู้เลยครับดำด้านหรือดำเงาครับเอาแล้วมาอีกทีแล้ว
แล้วจังหวะมาเองแล้วโอ้ขาซ้ายครับ
ท้ายแล้วกินเลย โกโกโกชิรัตาสุ โท
ตีเสมอได้สำเร็จครับธนกิจโชติเมืองปักครับผู้เล่นจากบุรีรัมย์ครับ นี่ครับจังหวะปล่อยให้มีพื้นที่แล้วให้เขายิงด้วยซ้ายลูกนี้หมดสิทธิ์รับครับเนติพลโกศลครับ
ครับ โอ้โห ว้าหายเลยครับ ไม่คือเลี้ยงกินตัวมาแล้วไม่เข้าแบบนี้บอลจะสีประตูมันใหญ่นะคุณผู้ชมแล้วแบบนี้มันต้องเข้าครับแล้วก็หมดปัญญาจริงครับเดติพลครับ
เอาละครับ
เซฟ อืม
กลับมาเริ่มกันใหม่อีกครั้งครับ
ครับ
เอาครับขึ้นมาทางด้านขวาปทุมคงคา
อืม
จังหวะนี้แม่จะพาบอลไปเองครับเสียบอลแล้วเป็นของพระราชบพิตรเปิดมาทางด้านซ้ายโอ้เริ่มมีพื้นที่มากขึ้นให้เห็นครับออกมาด้านขวาจังหวะนี้ย้อนเพื่อนไปนิดนึงยังเก็บบอลได้ครับพัทวัฒน์
ครับ โอ้ ครับ
มองหาเพื่อนข้างในชี้เพื่อนแล้วยังไปต่อไม่ได้คืนกลับมา
อืม
ให้กับวัชชานนท์ วัชชานนท์ออกซ้ายครับ เอาครับ กลับมาขึงเกมรับใหม่ครับ
โอ้โหครับ
ปทุมคงคาแล้วก็ทางฝั่งภัทรบพิตรครับก็จะขึงเกมรุกใส่
ครับ อืม
นี่แหละครับเป็นการ สู้กันในศึกเกมรับกับเกมรุกแล้วครับ เอาครับบอลมาจิรพงศ์ ขึ้นไม่ได้ย้อนกลับมาตรงกลางใหม่ เอาครับสิงหา ย้ำมาขวาอีกทีเบิ้ลจังหวะเดียวกัน แล้วจ่ายมาจะให้ในกรอบเขตโทษครับโดนดักบอลไว้ได้แล้ว ยังคงเป็นบอลทุ่มของภัทรบพิตรครับ ทุ่มมา
อืม
บอลอยู่ที่ พัทวัฒน์ ให้กับจิรพงศ์จิรพงศ์โยกมาแล้วหาจังหวะสับด้วยซ้ายลูกนี้เข้ามือเนติพลครับ บอลไม่ ห่างเท่าไหร่ครับและลูกนี้นี่บอลเดินทางไม่ได้เร็วมากครับ
ครับ อืม ไอ้ต้นภาคไปสิบนาทีก่อนได้ไหม
ทำไมครับ
จะไปเย็บคอ คอแตกแล้วพังแล้วจะจะไปหาโรงพยาบาลมาประกอบหนึ่ง
<laughs> คอแทบแหก เออ
โอ้โหเอ้าไม่เป็นไรครับใส่เต็มที่เดี๋ยวผมพักวัน
เอาเดี๋ยว เออ
พฤหัสผมไปพักสนามสูบเลย
เออเดี๋ยวคุณพักยาวอยู่แล้วเอามาดูตรงนี้ก่อนครับปทุมคงคาได้ครองบอลบ้างครับมาทางด้านขวาจังหวะนี้จ่ายขนาดเส้นมา
ครับ อืม
หาจังหวะพลิกไม่ได้ครับเจอโหเจอดักไว้แล้วครับ
ครับ
แล้วโดนบังสนิทครับแล้วก็สุดท้าย ยังได้เป็นบอลทุ่มของปทุมคงคาครับ
ครับ โอ้เดือดดาลเลยครับบอลแชมป์เจ็ด เอช ดี ใช่ไหมครับครับ สนุกครับ รอบ ที่ผู้ชมดูอยู่นะมันรอบสามสิบสองทีมนะครับ โอ้ โอ้นี่ครับกองเชียร์ ปทุมคงคาครับ เสียแล้วครับภัทรพิชครับโต้กลับจังหวะนี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาอ๋อฟาวล์ครับปทุมคาไปทำฟาวล์ครับตัดฟาวล์ครับจังหวะนี้
โอ้แล้วโดนใบเหลืองไปครับหมายเลขสิบสี่ครับปทุมคงคาอนุชา